ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กวางมาแจ้งข่าวนะคะ ว่าช่อง Kwang Tarot เปิดรับระบบสมาชิกแล้วนะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาทค่ะ ทุกคนสามารถจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับค่ะ ก็คือคุณจะได้ดูคลิปก่อนใครนะคะ แล้วก็จะมีคลิปเฉพาะสำหรับสมาชิกเท่านั้นค่ะ แล้วก็ได้ดูดวงฟรีเดือนละหนึ่งคำถามฟรีเลยนะคะ รีบมาสมัครกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless ค่ะ ก็คือดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ถ้าดูช่วงเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็จะเฉพาะเจาะจงไปในความรักความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหาค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีการติดต่อกันอยู่ มีการคิดถึงกันอยู่นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ยังไม่รู้อะค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับมาดังเดิมหรือเปล่านะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีมีอยู่ณตอนนี้ค่ะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะอ่ะใบแรกนะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญค่ะ เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจในความสัมพันธ์นี้ค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยใส่ใจเราเท่าที่ควรสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าเขาอ่ะเปลี่ยนไปเนาะ ในช่วงแรกๆอ่ะเขาก็ใส่ใจแหละตามปกติเนาะว่าเออมีความหวานอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าทำไปทำมาค่ะ เอ่อ ใช้เวลาร่วมกันไปนานๆแล้วเนี่ยค่ะ ก็มีความรู้สึกได้ค่ะว่าเขาเนี่ยมีความห่างเหินนะคะ ไม่ค่อยสนใจคุณเท่าที่ควรค่ะ คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยวิ่งตามความรักอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เราเนี่ยอยากใช้เวลาร่วมกันกับเขานะคะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีความเฉยเมยนะคะ ไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่เนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกหดหู่ รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เห็นไหม เออ ดูจากไพ่นะคะ อืม เออ บางครั้งบางคราวเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีอ่ะ เออ เวลาเราอยากจะแชร์เรื่องราวอะไรต่างๆนานาค่ะ เขาก็ไม่ค่อยสนใจอะไรแล้วเท่าที่ควรก็ได้นะคะ นี่อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุก็ได้ค่ะ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยเลิกลากันนะคะ หรืออาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนกันนะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่สองไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ ไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันทีนะคะ มันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดูห่างกันไปนะคะ หรือบางคนเนี่ยเจอกันทุกวันเลยนะคะ เออ เจอกันทุกวันทำงานที่เดียวกันนะคะ เจอกันบ่อยๆ แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกค่ะว่าเหมือนเขาเนี่ย ห่างออกไป เปลี่ยนไป เออ เฉยเมยอะไรแบบนี้นะคะ อืม มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ อ่า มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่หกเหรียญค่ะ อืม หกเหรียญเนี่ยมันก็คล้ายๆกับไพ่ที่ผ่านมาที่กวางเปิดขึ้นมาเนอะ ออกแนวเหนื่อยค่ะ เหมือนเราเนี่ยทุ่มเทให้กับเขามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดี ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ เหมือนทุ่มเทไปแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาสักเท่าไหร่ นะคะ เออ มีความนิ่งเฉยนะ เออ แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่า อืม มันเหมือนเปล่าประโยชน์อะ เออ ทำดีแทบตาย แต่ก็สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่เจ็ดไม้นะคะ เหนื่อย เธอสี่ใบเนี่ยขึ้นมาคือเหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยมากนะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะเข้าหาเขามากๆนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่เปิดใจให้กับคุณสักทีนะคะ มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ค่ะว่า ตอนแรกอะค่ะ ตัวคุณนั้นน่ะ อาจจะแบบไม่ได้อยากมีความรักความสัมพันธ์เลยก็ได้นะ เออ จนเขาคนนี้เข้ามานะคะ ทำให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วก็ทุ่มเทให้กับความรักอีกครั้งหนึ่ง เออ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่พอเราทุ่มเทไปแล้วอะนะ แทนที่เขาจะทำกับเราเหมือนเดิมเนอะ ในช่วงแรกๆที่เขาเจอเราเนี่ยค่ะ แต่เขาก็ ดูนิ่งอะ อืม ดูนิ่ง มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเศร้าใจอะ อืม นะ โดยรวมแล้วอะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ การที่คุณกับเขาอะเลิกลากันอะ ส่วนใหญ่ก็คือคุณเหนื่อย นะ บางคนเลิกลากัน บางคนไม่ชัดเจน แยกกันไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ ยังคงรักอยู่ ยังคงเฝ้ามองเขาอยู่นะคะ เห็นไหม ไพ่สองไม้นี่คือการเฝ้ามองเขาอยู่นะคะ คิดถึงเขาอยู่ แต่มันรู้สึกว่าเหนื่อย อืม รู้สึกเหมือน บางทีตัวคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเหมือนคุณน่ะ ไม่มีคุณค่าด้วยซ้ำ อืม นะคะ นะ จริงๆแล้วอย่าไปมองในรูปแบบนั้นเลย อย่าไปรู้สึกในรูปแบบนั้นเลยนะคะ ตัวคุณมีคุณค่าในตัวเองค่ะ นะ การที่คุณทุ่มเทกับเขาเนี่ย คือคุณเป็นคนเก่งคนนึงนะ อืม นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่สิบถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ King of Swords ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ เปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะก็คือครอบครัวของเขาที่เราอาจจะเข้ากันไม่ได้นะคะครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอืมนะเอ่ออาจจะไม่ชอบเรานะคะหรือว่าเรารู้สึกรำคาญครอบครัวเขาก็ได้ค่ะเออแบบยุ่งวุ่นวายอะไรเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำให้เอ่อเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ ใน อี พี เนี้ยค่ะ ถ้าดูโดยรวมอะค่ะ นะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวเนาะมันต้องมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเข้ามาร่วมด้วยนะคะนะอ่ะมาดูกันต่อนะคะคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่เอ่อผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะแม่ม่ายพ่อม่ายนะคะแล้วครอบครัวเก่าๆของเขาเนี่ย มาทำให้คุณปวดหัว เออมายุ่งวุ่นวายอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะคะนะมันก็ทำให้ความรักความสำคัญความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยสั่นคลอนก็ได้ค่ะต่อมาค่ะเป็นไพ่หกดาบค่ะแล้วก็ตามด้วยแฮงแมนค่ะเวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะดูเหมือนคนคนนี้นะคะ ไม่ค่อยเข้าใจคุณค่ะ นะแล้วก็อาจจะทิ้งคุณให้คุณเผชิญปัญหา อย่างนั้นคนเดียวนะคะอืมมันก็มีความรู้สึกโดดเดี่ยวเนาะเห็นไหมดูไพ่หกดาบนะคะเนี่ยคุณต้องแบกรับดาบเนี่ยคือปัญหาเนาะคุณต้องแบกรับรับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวเลย นะคะอืมแล้วเขาเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่นะคะบางทีเอ่อใช้คำพูดแรงๆกับคุณทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะคะเออมันจะเป็นในรูปแบบนี้หรือบางทีเขาคนนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องเดิมๆค่ะเออนะอาจจะเป็นเรื่องเงินทองก็ได้เรื่องของการไม่มีเวลาให้กับคุณก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเรื่องที่เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเลยจนเรารู้สึกว่าเราคาดเดาเขาไม่ได้ว่าณตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะการกลับมาของเขาจะเอ่อไปในทิศทางที่ดีไหมนะคะหรือว่าการกลับมาของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องแบบโกหกหลอกลวงหรือเปล่านะคะเออมันมีปัญหาเยอะแยะให้คิดมากมายเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะใครที่มีสถานการณ์ประมาณนี้นะคะไปดูกัน อ่ะ ต้องอิงที่สถานการณ์กับราศีที่กวางเปิดขึ้นมานะคะถ้าเกิดสถานการณ์ตรงเนี้ยไม่ตรงก็สามารถไปดู อี พี อื่นๆได้นะคะหรือว่าไปดูหัวข้ออื่นเลยก็ได้ค่ะนะคะเพราะว่าชีวิตเราอ่ะมันมีเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันเหตุการณ์เลยนะคะกวางจะหยิบยกมาทั้งหมดมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะมันก็เสียเวลานิดนึงด้วย อ่ะคราวนี้เรามาดูกันค่ะเอ่อขอให้ไพ่ตอบมานะคะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะกลับมาไหมถ้ากลับมาแล้วจะดีหรือเปล่านะคะนะจะมีความชัดเจนไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะมาดูค่ะสี่ถ้วยนะคะ อืม The Moon ค่ะ ในเมื่อสี่ถ้วยขึ้นมา The Moon ขึ้นมา กวางบอกเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่กลับมา มันจะมีความไม่ชัดเจนนะ เออ ยังเป็นอะไรที่คาดเดาเหตุการณ์ไม่ได้อยู่นะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้ค่ะว่าเขาคนนี้มีเรื่องราวปิดบังอยู่นะ อืม อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของมือที่สามก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยไม่ตรงไปตรงมานะคะ เออ อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะคะ เออ เอามาดูกันต่อนะคะ ไพ่ Justice ค่ะ แล้วก็เก้าเหรียญค่ะ เขาเหมือนกับว่าถ้าเขากลับมาหาคุณเนี่ย เขาก็ยังคงมองหาคนอื่นอยู่นะ เออ นะคะ เขาก็ยังคงมองหาคนอื่นอยู่นะคะ แล้วก็ต้องระวังด้วยค่ะ ว่าการที่เขากลับมาหาคุณเนี่ย เขาจะมาด้วยเรื่องของ เอ่อ ผลประโยชน์หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ เรื่องเงินก็ได้นะคะ นะ อันนี้ก็ต้องระวังเนาะ คือเขากลับมาอาจจะมีอะไรบอกไม่หมดอะค่ะ เห็นไหม แปดถ้วยนะคะ อืม แปดถ้วยนี่ก็อาจจะเป็นไพ่แนะนำตัวคุณก็ได้นะคะ ให้คุณเนี่ยอาจจะต้องแบบเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มาแล้วก็ไปโฟกัสที่งาน โฟกัสที่ตัวเองนะคะ เอ่อ หรือว่า เอ่อ ดูความรักใหม่ๆเลยก็ได้นะคะ แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมา เอ่อ Queen of Wands เนอะ สังเกต Queen of Wands นะคะ จะมีน้องแมวดำอยู่ข้างหลัง นั่นหมายถึงว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณจะเซนส์แรงเป็นพิเศษ ดังนั้นใช้เซนส์ของคุณเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ถ้าคุณรู้สึกว่าเอะใจว่า เอ๊ะ เออ แปลกๆเว้ย เออ ให้เชื่อในเซนส์ของคุณนะคะ ให้เชื่อในเซนส์ของคุณนะคะ แล้วไพ่ Justice เมื่อกี้ที่กวางเปิดขึ้นมาค่ะ นั่นหมายถึงว่าบางครั้งบางคราค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยเราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่โดนเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่า มันไม่แฟร์กับคุณหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องคิดในรูปแบบนี้แล้วนะคะ นะ อ่ะ เซนส์แรงนะ อ่ะ มี The Moon ก็เซนส์แรงนะคะ Queen of Wands ก็ขึ้นมาก็เซนส์แรงนะคะ ใช้เซนส์ให้เป็นประโยชน์เนาะ ต่อมาค่ะ ไพ่สิบไม้ค่ะ อืม เหมือนตัวคุณอ่ะคิดเยอะคิดมากนะคะ บางทีก็อาจจะต้องปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องไปคาดหวัง ถ้าเขากลับมา เอ่อ เราอยากให้โอกาสเขาอยู่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรก็คุยไปก่อนนะคะ แต่ก็ไม่ต้องไปโอ้โหไปวางอนาคตไว้ว่าจะต้องเป็นอะไรกัน แต่งงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกินไปนิดนึงนะคะ ไปแบบ step by step นะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่ The Fool ค่ะ อืม แปดเหรียญค่ะ เห็นไหมไพ่บอกให้โฟกัสอยู่กับตัวเองค่ะ เออ แล้วก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของเงินก็ได้นะคะ นะ เออ เหมือนกับตอนนี้ค่ะ ไพ่เหมือนอยากว่าให้คุณ ให้ ให้ตัวคุณเนี่ย ให้อิสระกับตัวเอง เอออยากทำอะไรก็ทำนะคะเอออยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้ก็ไปอยากจะคุยก็คุยได้แต่ก็คุยแบบระมัดระวังตัวนิดนึงนะคะอย่าคุยแบบเอยปล่อยใจไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็อาจจะมี hurt กันอีกนะคะเพราะว่าจากไพ่โดยรวมแล้วเนี่ยค่ะกวางคิดว่าคนคนนี้กลับมามันก็ยังมีลับลมคมในนะนะ การที่คุณสองคนเนี่ยมาคุยกันมันก็ยังไม่ชัดเจนซะทีเดียวนะคะปัญหาที่คุณสงสัยในตัวเขามันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะคะอืมนะ เขาไม่มีทางบอกหรอก <laughs> คนนี้เขาไม่มีทางบอกหรอกนะคะอ่ะเดี๋ยวกวางขอดูอีกหนึ่งใบนะคะหนึ่งใบ หนึ่งใบเนี่ย Page of Swords ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะรู้สึก ระแวงอืม พอดังนั้นอะไพ่มันขึ้นมาว่าระแวงใช่ไหมให้เปลี่ยนคำว่าระแวงเป็นระวังค่ะ ระวังตัวไว้ดีกว่าไม่ต้องระแวงถ้าระแวงอะมันจะเป็นอารมณ์แบบว่า วันนี้เขาจะไปไหนนะเขาไม่ตอบเขาไม่ตอบไลน์มาแบบชั่วโมงนึงแล้วนะ เออเมื่อกี้โทรไปเนี่ย เออได้ยินเสียงคนอื่นเนี่ยเข้ามาในในโทรศัพท์อะไรเงี้ยคือเนี้ยมันระแวงมากเกินไปมันดูพารานอยเกินไปเนาะเออดังนั้นเราต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะแค่แค่ระวังตัวเฉยๆนะคะการที่คุณระแวงเนี่ยมันจะมี energy บางอย่างที่คนรอบข้างเขาก็รู้สึกได้อะ เออนะ อ่ะก็คือตามนี้ละกันยังไงก็ต้องระวังตัวนะคะนะสำหรับความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะกวางก็ยังมองว่ามันยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความหน่อยละกันว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะคะอาจจะเป็นคำขอโทษหรือว่าอยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะอืม เป็นไงลูก อืม อ่ะ เขาเนี่ยหลงเสน่ห์ของคุณมากๆนะคะ เออนะการที่เขากลับมาครั้งนี้นะคะเขาอาจจะไปดูเอ่อ Facebook Facebook คุณนะคะเออ Social media ของคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย คุณสวยขึ้นคุณหล่อขึ้นคุณดูดีขึ้นนะคะก็อยากที่จะกลับมาดังนั้นณตอนนี้ค่ะใครที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวก็คงต้องมาดูแลตัวเองแล้วนะคะถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันหวนคืนกลับมานะคะอืม ต่อมาค่ะเออเขาเหมือนเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้แคร์ในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณสักเท่าไหร่คือเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่คือทำตามใจเขา อืมนะคะ อ่าก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะ อีกใบหนึ่งค่ะ เออเขาบอกว่าเขาอยากที่จะพาคุณไปในสถานที่ส่วนตัวนะคะคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะเออ ต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าเกิดเผลอไผล เอ่อไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็ทำให้เราอะหลงเขามากขึ้นนะคะก็ต้องระวังตัวนะอันนี้ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวธาตุดินนะคะมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะแล้วแต่เหตุการณ์สถานการณ์ของแต่ละคนนะคะนะก็เลือกแล้วก็พิจารณาเอานะคะเอ่อใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะเอ่อกวางขอรายละเอียดสองอย่างเท่านั้นนะคะในการดูดวงกับกวางนะคะก็คือ ชื่อคุณนะคะชื่อเล่นก็ได้นะคะแล้วก็ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะบ๊ายบาย